สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ตำนานจอมยุทธภูตถังซานทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงข้อมูลตัวละครของเหยียนเส่าเจ๋อนะครับ ความหมายชื่อของเหยียนเส่าเจ๋อ เหยียนหมายถึงคำพูดหรือพูดนะครับ ส่วนคำว่าเศร้าหมายถึงน้อย หรือเล็กน้อย คำว่าเจ๋อหมายถึงปัญญาหรือจะแปลว่านักปราชญ์ก็ได้เช่นกันเนาะ เมื่อเอาคำทั้งหมดมารวมกันแล้ว จะแปลความหมายได้ว่าผู้ที่มีปัญญาแต่พูดน้อยนะครับ มันจะตรงกับคำว่าพูดน้อยต่อยหนักไหม ทุกคนคิดว่าไงฮะ ใครเก่งภาษาจีนก็มาคอมเมนต์ได้นะฮะ เหยียนเส่าเจ๋อมีอายุ เก้าสิบ ปี เปิดตัวครั้งแรกในนิยายบทที่ สิบสี่ และในอนิเมะตอนที่ เจ็ด นะครับ สังกัดโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ ตำแหน่งอดีตผอ.โรงเรียนสื่อไหลเคอร์ แผนกศิลปะการต่อสู้ หรือในปัจจุบันตามที่อนิเมะฉายอยู่ก็จะเป็นผอ.โรงเรียนสื่อไหลเคอร์อยู่นะฮะ แล้วก็หลังจากเป็นผอ.โรงเรียนสื่อไหลเคอร์แล้วเนี่ย เหยียนเส่าเจ๋อก็ได้เป็นปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรต่อจากเสียนจื่อนะครับ ฉายาพรหมยุทธพญาหงส์แห่งแสง ระดับพลังวิญญาณระดับ เก้าสิบเจ็ด สายโจมตีคุณสมบัติธาตุแสงและคุณสมบัติธาตุไฟนะครับ วิญญาณยุทธพระยาหงส์แห่งแสง วงแหวนวิญญาณ สองเหลือง สองม่วง ห้าดำ เหยียนเส่าเจ๋อมีรูปลักษณ์เป็นชายชราสวมชุดขาว มีผมหน้าม้าปัดเป๋คลุมตาด้านขวาเอาไว้นะครับ อันนี้ตามที่นิยายอธิบายมาเนาะ เขาเป็นหนึ่งในอัจฉริยะในสมัยวัยรุ่นนะครับ และเป็นผอ.คนที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด ของโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ และยังเป็นศิษย์คนโตของมู่เอิน หลังจากจบสงครามครั้งสุดท้าย เขาได้รับสืบทอดตำแหน่งปรมาจารย์ศาลาเทพสมุทรต่อจากเสียนจื่อนะครับ ด้วยรูปลักษณ์ที่หล่อเหลาและมีความโดดเด่นทางด้านการฝึกฝนหรือการต่อสู้นะฮะ ทำให้เขามักมีความสัมพันธ์ที่คลุมเครือกับผู้หญิงหลายคน หรือเรียกว่าเจ้าชู้นั่นแหละฮะ เขาเคยคบหากับเฟิงหลิงและเซียนหลินเอ๋อนะฮะ แต่ด้วยความเจ้าชู้และความไม่ชัดเจนของเขาทำให้เซียนหลินเอ๋อเนี่ยทิ้งเขาไปนะฮะ ต่อมาเหยียนเส่าเจ๋อก็ได้แต่งงานกับไช่เหมยเอ๋อนะฮะ ในกรณีของการคบหากับเฟิงหลิงเนี่ยจะแตกต่างจากคนอื่นนะครับ เฟิงหลิงเนี่ยคบหากับเหยียนเส่าเจ๋อเป็นคนแรกๆเลยเนาะ ซึ่งสาเหตุการเลิกลากันเนี่ยไม่ได้เป็นเหตุผลที่ว่าเหยียนเส่าเจ๋อเจ้าชู้หรืออะไรนะฮะ ก็คือเฟิงหลิงเนี่ยเธอพยายามที่จะกลืนกินวิญญาณยุทธของเหยียนเส่าเจ๋อในขณะที่เหยียนเส่าเจ๋อยังไม่ระวังตัวนะฮะ และถ้าในเหตุการณ์เนี้ยเหยียนเส่าเจ๋อไม่มีความแข็งแกร่งมากพอ เขาอาจจะถูกกลืนกินวิญญาณยุทธไปแล้วนะฮะ ก็คือเฟิงหลิงเนี่ยเป็นวิญญาณจารย์ปีศาจนะครับ มีวิญญาณยุทธที่มีความชั่วร้ายเนาะ แต่ว่าถึงแม้ว่าเหยียนเส่าเจ๋อจะถูกทำลายนะครับ แต่เขาก็ปล่อยเธอไปนะครับ ก่อนที่จะมารู้ทีหลังว่าสาเหตุที่วิญญาณยุทธปีศาจของเธอตื่นขึ้น ก็เป็นเพราะพญาหงส์แห่งแสงของเหยียนเส่าเจ๋อเป็นตัวกระตุ้นเขาว่าอย่างนั้นนะครับ หลังจากนั้นเฟิงหลิงก็ได้เข้าสู่สำนักวิญญาณศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาที่ด้านการฝึกฝนของเหยียนเส่าเจ๋อนะครับ เขาติดอยู่ในระดับที่ เก้ ก้าสิบหก มายาวนานมากนะฮะไม่รู้กี่ปีเนาะภายหลังได้รับการช่วยเหลือจากยาลูกกรโชคลาภยินหยางที่ห้วยอีห้าวสร้างขึ้นจากสมุนไพรมากกว่า สี่สิบ ชนิดทำให้เหยียนเส่าเจ๋อทะลวงคอขวดไปได้ถึงระดับ เก้าสิบเจ็ด นั่นเองนะครับไม่งั้นนี่อาจจะติดอยู่อีกนานเลยเหยียนเส่าเจ๋ออาจจะอายุร้อยกว่าปีถึงจะเข้าสู่ระดับเก้าสิบเจ็ด ก็ได้เนาะบทบาทการปรากฏตัวของเหยียนเส่าเจ๋อเนี่ยก็จะมีภารกิจรับนักเรียนแลกเปลี่ยนจากโรงเรียนสุริยันจันทราแล้วก็เข้าร่วมศึกคลื่นสัตว์วิญญาณบุกโรงเรียนสื่อไหลเคอร์ต่อมาก็จะเป็นเหตุการณ์ภารกิจช่วยเหลือถังหยาจากวิญญาณจารย์ปีศาจนะครับซึ่งในเหตุการณ์เนี่ยดูเหมือนว่าจะช่วยทั้งถังหยาช่วยทั้งหมาเสี่ยวเถาด้วยหรือเปล่าเนาะหลังจากเหตุการณ์นี้ปุ๊บใช่ไหมฮะทั้งถังหยาแล้วก็หมาเสี่ยวเถาเนี่ยก็จะหายจากอาการเป็นวิญญาณจารย์ปีศาจเนาะถูกชำระล้างวิญญาณยุทธให้บริสุทธิ์อะไรประมาณเนี้ยฮะตอนที่หมาเสี่ยวเถากลับมาเป็นปกติได้เนี่ยแล้วได้ไปพบกับเหยียนเส่าเจ๋อเหยียนเส่าเจ๋อรู้สึกดีใจมากเลยนะแบบได้เจอกับลูกศิษย์อีกครั้งเนี่ยเข้าไปกอดลูกศิษย์เลยนะฮะคือแกก็น่าจะรักหมาเสี่ยวเถามากแบบเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่งอะไรอะไรประมาณเนี้ยฮะโอเคต่อไปก็จะเป็นทักษะวิญญาณของเหยียนเส่าเจ๋อที่ปรากฏนะฮะทักษะวิญญาณที่เจ็ดระดับหมื่นปีกายแท้วิญญาณยุทธสามารถแปลงร่างเป็นพญาหงส์แห่งแสงได้นะฮะแล้วก็ทักษะวิญญาณที่เก้าระดับหมื่นปีพญาหงส์จุติเหยียนเส่าเจ๋อจะแปลงร่างเป็นพญาหงส์ยาวกว่าร้อยเมตรพุ่งขึ้นสูงรวดเร็วพร้อมเปลวเพลิงสีทองบานสะพรั่งเต็มท้องฟ้าต่อไปเป็นสมุนไพรที่ช่วยเหยียนเส่าเจ๋อพัฒนานะครับนั่นก็คือยาลูกกรโชคลาภหยินหยางสร้างจากสมุนไพรสี่สิบชนิดมีความสามารถในการชำระล้างสายเลือดลมปราณให้บริสุทธิ์ปรับปรุงคุณภาพรอบด้านเพิ่มพลังวิญญาณอย่างมากการทะลวงระดับขั้นต่อไปเนี่ยเป็นไปได้อย่างง่ายขึ้นนะฮะไม่งั้นนี่โอ้ใช้เวลานานเลยเนาะกว่าจะทะลวงได้ไทม์ไลน์การเติบโตของเหยียนเส่าเจ๋อมีระบุไว้แค่ช่วงอายุเดียวนะครับนั่นก็คือช่วงอายุเก้าสิบนั่นก็คือการได้รับยาลูกกรโชคลาภหยินหยางนี่แหละโอเคครับข้อมูลของเหยียนเส่าเจ๋อก็จะมีประมาณนี้เนาะโอเคเราก็มาพบกันในช่วงต่อไปช่วงตอบคอมเมนต์นะครับโดยคอมเมนต์ที่จะนำมาตอบในคลิปนี้จะเป็นคอมเมนต์จากคลิประดับขั้นต่างๆในตำนานจอมยุทธภูตถังซานนะฮะมาที่คอมเมนต์แรกนะครับตกลงวิญญาณยุทธของหวังชิวเอ๋อเป็นทวนมังกรทองหรือวิญญาณยุทธมังกรทองครับเพราะในอนิเมะตอนล่าสุดเหมือนจะเป็นวิญญาณยุทธมังกรทองส่วนทวนมันเป็นชิ้นส่วนกระดูกของมังกรทองผมงงสรุปมันยังไงกันแน่วิญญาณยุทธของหวังชิวเอ๋อเนี่ยก็เป็นวิญญาณยุทธมังกรทองนี่แหละฮะส่วนหอกหรือทวนที่มาพร้อมกับหวังชิวเอ๋อเนี่ยเป็นอาวุธอีกทีหนึ่งครับแบบว่ามาจากภายนอกไม่ได้เกิดขึ้นจากตัววิญญาณยุทธของหวังชิวเอ๋อเนาะคาดว่าถังซานน่าจะใส่มาให้ตอนที่ผนึกจิตสำนึกของถังอุถงไว้กับราชสีห์ทองคำสามตานั่นแหละครับคอมเมนต์ต่อไปพี่ครับวิญญาณยุทธดอกเบญจมาศสวรรค์ไม่มีโผล่มาแล้วเหรอครับผมว่ามันเท่ดีนะมันก็ไม่โผล่อีกแล้วฮะมีหลายวิญญาณยุทธเลยในภาคหนึ่งที่ไม่ได้มาโผล่ในภาคสองและภาคสามนะฮะต้องทำใจนิดนึง <laughs> หลายๆคนก็ชอบวิญญาณยุทธดอกเบญจมาศสวรรค์เนาะอันนี้เข้าใจได้ฮะคอมเมนต์ต่อไปวิญญาณยุทธอาวุธสามารถปลุกพลังครั้งที่สองได้หรือเปล่าครับอ่ามันมีทั้งวิญญาณยุทธที่ปลุกได้และไม่ได้ฮะส่วนใหญ่ทั้งวิญญาณยุทธอาวุธและวิญญาณยุทธประเภทสัตว์เนี่ยพวกที่สามารถปลุกพลังครั้งที่สองหรือปลุกวิญญาณยุทธครั้งที่สองได้เนี่ยส่วนมากจะถ้าเป็นในกรณีของวิญญาณยุทธสัตว์ก็คือกลับคืนสู่บรรพบุรุษนะฮะหมายถึงว่าก็คือปลุกพลังสายเลือดเนี่ยให้ใกล้เคียงกับบรรพบุรุษที่สุดเนาะและในกรณีของวิญญาณยุทธอาวุธเนี่ยที่ไม่ได้มีสัตว์ร้ายแฝงอยู่นะครับหมายถึงว่าเป็นวิญญาณยุทธแบบอาวุธเพียวๆเลยอะอะไรพวกเนี้ยไม่ใช่หอกมังกรหรือหอกมังกรขาวที่ไม่ใช่อะไรประมาณเนี้ยส่วนมากแล้วก็จะถ้าปลุกพลังครั้งที่สองเนี่ยก็จะกลับคืนสู่รูปลักษณ์ดั้งเดิมอะไรประมาณเนี้ยเช่นเท่าที่เห็นก็คือวิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติเนี่ยรูปร่างดั้งเดิมของวิญญาณยุทธหอแก้วเจ็ดสมบัติก็คาดว่าจะเป็นวิญญาณยุทธหอแก้วเก้าสมบัตินะฮะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยวิญญาณยุทธอาวุธเนี่ยจะไม่เหมือนกับวิญญาณยุทธสัตว์ตรงที่ว่ามันสมบูรณ์อยู่แล้วฮะมันอยู่ในรูปลักษณ์ดั้งเดิมอยู่แล้วจะมีน้อยมากที่แบบว่าอยู่ในรูปลักษณ์ของการเขาเรียกว่าไงอ่ะอยู่ในรูปลักษณ์แบบของนิ่งหลงๆอ่ะอะไรประมาณเนี้ยคอมเมนต์ต่อไปหวังตงหรือถังอูถงไงครับที่อาจจะมีวงแหวนเทพประธานเออว่ะมันมีคอมเมนต์หนึ่งที่ถามใช่ไหมครับว่ามันมีใครมีวงแหวนเทพประธานบ้างพวกที่แบบหลังจากภาคหนึ่งขึ้นไปอะไรประมาณเนี้ยแต่ตอนนั้นผมตอบว่าเอออาจจะไม่มีนะฮะอะไรประมาณเนี้ยแต่พอคอมเมนต์นี้ตอบก็คือเออว่ะใช่ว่ะคิดว่าถังอูถงต้องมีวงแหวนวิญญาณเทพประธานอันนี้ผมเห็นด้วยฮะเพราะว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยรู้สึกว่าถังอูถงเนี่ยแทบจะไม่ได้ล่าวงแหวนวิญญาณเลยหรือเปล่าฮะตอนที่แบบว่าเป็นหวังตงนะฮะเออคอมเมนต์นี้ <laughs> ย้ำเตือนความจำอีกทีหนึ่งนะฮะขอบคุณมากฮะโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับข้อมูลตัวละครของเหยียนเส่าเจ๋อและช่วงตอบคอมเมนต์นะครับถ้ามีอะไรตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ